อุ้ยอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องลิ้นกัน เพราะฉะนั้นคงไม่มีทางไหนดีไปกว่า การสำรวจจากของจริง ดูสิคะ
อ่าพี่เปรี้ยวเสร็จหรือยังอ่ะเมื่อยแล้วอ่ะ
โอ้โหเนี่ยเราสำรวจไปถึงกลางลิ้นแล้วนะเดี๋ยวแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นก็ไปถึงโคนลิ้นเสร็จพอดีเลย
1 ชั่วโมงโหยพี่เปรี้ยวถ้ามันนานขนาดนั้นลิ้นหนูคงชารับรสอะไรไม่ได้แล้วแหละ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น พูดถึงการรับรสชาติของลิ้น เรามาทดสอบลิ้น และการรับรสชาติของลิ้นกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดตา แล้วก็ปิดจมูก ปิดปากด้วยไหมไม่ต้องไม่ต้อง เพื่อให้ลิ้นเนี่ยได้รับรสชาติเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โอ้พร้อมหรือยังทราย
พร้อมแล้วเอาอาหารมาใส่ปากหนูได้เลยพี่เปรี้ยวเรื่องกินเนี่ยไวอยู่แล้ว
ไปดูกันนะคะ ว่าทรายจะตอบถูกไหม ว่าทรายกินอะไรเข้าไปบ้าง อย่างแรกก็คืออันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
หวานหวานเปรี้ยว
หวานหวานเปรี้ยวๆ <laughs> รู้สึกว่าเป็นชิ้นใช่ปะ
ๆใช่ไว้ผลไม้เลย
ผลไม้ แต่รู้ป่ะว่าเป็นอะไร
ไม่รู้มันไม่ได้กิน
อ้าปาก
อืม นิ่มๆอ่ะ
อือฮึ
แต่มันไม่ค่อยมีรสชาติเท่าอันเมื่อกี้มันจืดกว่าอันเมื่อกี้
เมื่อกี้หวานกว่าใช่ป่ะ
ใช่
แต่คิดว่ามันเป็นอะไร
คิดว่าเป็น เหมือนสับปะรดอ่ะมันนิ่ม
สับปะรด โอเค มาแล้วอ้าปาก
ๆอือหือ จืดๆเค็มๆอ่ะแล้วก็ นิ่ม นิ่มมาก
นิ่มด้วยหยุ่ยๆใช่ป่ะ
หยืย
แต่คิดว่ามันคืออะไร
ๆเหมือนเต้าหู้อ่ะแต่ว่ามันไม่มีรสอ่ะ
เอ้ย แต่มันไม่มีรส
มันเค็มๆรู้สึกว่ามันแบบ เหมือนเป็นเนื้อสัตว์อ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้ออะไร เหมือนอันเมื่อกี้อะแต่ว่าอันนี้มันเนื้อมันแข็งๆกว่าเป็นชิ้นกว่า
เป็นเนื้อสัตว์เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่
ลองเดาดูว่าน่าจะเป็นสัตว์อะไร
ไก่ปะมันเป็นก้อนอะแต่ว่ามันแข็งกว่าอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้มันจะกัดแล้วมันจะนิ่มกว่า เค็มเค็มเค็มนิ่มๆอ่ะละเอียดมากไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อสัตว์หรือเปล่าเพราะว่า มันนิ่มกว่า นิ่มมากเลยอ่ะ
อย่างสุดท้ายค่ะ
เออเหอะ มันเผ็ดอ่ะพี่เปรี้ยวมันแสบแสบ
แสบปากเหรอ
ใช่มันแสบแสบลิ้นแสบปากข้างในที่โดนอ่ะ เหมือนพริกอ่ะแต่ว่ามันเป็นครีมครีม ร้อนร้อน
ต่อไปเราจะไม่ปิดจมูกนะคะสามารถดมกลิ่นได้แล้วก็ชิมไปด้วย พร้อมยังทราย
โอเค
โอเคนะ โอเคยัง อาปะ โอเค
แอปเปิ้ล
โอ้ยเก่งอ่ะ ต่อไปนะ โอเค
อืม อันนี้มะม่วงนี่
มะม่วง
ต่อไป ต้องชิมจากข้างใน อืม เหมือนเต้าหู้แต่กลิ่น
กลิ่นมันไม่เหมือนเต้าหู้อ่ะ
ต่อไปนะ
เนื้อไก่ปะ
เนื้อไก่เนื้อสัตว์ถูกต้อง
โอเค เนื้อหมู
โอเคเมื่อกี้เนื้อไก่อันนี้เนื้อหมูนะ
อือหือ
เอาปะ เอาปากไม่ถูกเลยเป็นช้อน
อืม อันนี้ปลาเค็ม
ถูกต้อง อย่างสุดท้าย
อืมวาซาบิ
ถูกต้อง
อืม
สรุปแล้วตอนที่ทรายปิดจมูกรับรสชาติไม่ดีเท่ากับทรายตอนเปิดจมูกนะคะเพราะทรายตอบถูกถึง7อย่างเย้ ลิ้นของทรายเนี่ยรับรู้รสชาติได้เยี่ยมไปเลยน้องๆทางบ้านคิดว่าการดมกลิ่นจะช่วยให้น้องๆเนี่ยรับรู้รสชาติได้ดีขึ้นไหมคะ
ที่คนเราสามารถรับรสชาติของสิ่งของที่กินเข้าไปได้นั้น เพราะที่ลิ้นของเราจะมีปุ่มรับรสเล็กๆ มากมายกระจายอยู่ทั่วทั้งลิ้น และภายในปุ่มรับรสนี้จะมีเซลล์รับรสที่เชื่อมต่อกับเส้นประสาท ซึ่งจะส่งข้อมูลไปยังศูนย์รับรสที่สมอง เพื่อแปลผลว่าของที่เรากินนั้นเป็นรสอะไร แต่ในการรับรสอาหารจะต้องอาศัยความสามารถในการได้กลิ่นถึง 95% ด้วยนะครับ คนที่เป็นหวัดคัดจมูก ซึ่งรับกลิ่นจากอาหารได้น้อยลง จึงมักรู้สึกว่าอาหารไม่อร่อยยังไงล่ะครับ
พี่ทรายได้ทดสอบความสามารถในการรับรสของตัวเองไปแล้ว ต่อไปเป็นตาพี่เปรี้ยวบ้าง คราวนี้จะให้พี่เปรี้ยวปิดตาปิดจมูก แล้วลองทายดูซิว่ากินเยลลี่รสอะไรไปบ้าง
โอเค พี่เปรี้ยวพร้อมแล้ว เมื่อกี้ทรายกินคนเดียวเลย ตาเปรี้ยวบ้าง
ได้เลย
อ้าปาก เฮ้ย พี่เปรี้ยวคิดว่ารสอะไร
รสส้มเหรอ ออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
อันต่อไป อ้าปาก
หวานกว่าอันเมื่อกี้อีกอ่ะ
รสอะไรเอ่ย
บอกไม่ถูก
ต่อไป อ้าปาก
มะม่วงเหรอ
มะม่วง ต่อไป อ้าปาก
สับปะรดเหรอ
อ้าปาก
มันเหมือนกันเหมือนเกือบทุกรสเลยนะเนี่ย องุ่นไหมอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวจะให้พี่เปรี้ยวเนี่ยลองเปิดตาออกแต่ว่ายังปิดจมูกอยู่และลองชิมเยลลี่ดูอีกครั้งหนึ่ง เปิดตาเลย
นี่เริ่มเหมือนเดิมอันแรก
แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ปะ ลิ้นจี่ รสส้มแน่นอนอ่ะ
สีส้มมาเชียว
มะม่วงปะ มีปะไม่มีเหรอ
เฉลยพี่เปรี้ยวเนี่ยตอบถูกไป3อันก็คือสตรอเบอรี่ลิ้นจี่แล้วก็มะม่วง ส่วนอีก2อันก็คือลูกพลัมกับแคนตาลูป พอพี่เปรี้ยวเปิดตาเนี่ยพี่เปรี้ยวสามารถบอกรสได้มากกว่าตอนที่ปิดตาแถมยังตอบถูกซะด้วย
เย่ พอดีเปรี้ยวอาศัยจากการดูสีเอา
อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยสีก็มีส่วนช่วยให้เราสามารถจำแนกรสได้ด้วยนะสิ
นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิจัยถึงผลของสีในอาหาร ต่อการรับรสในกลุ่มคนอายุต่างๆกัน ได้ผลออกมาตรงกัน ว่าสีมีผลต่อการรับรู้รสอาหารและเครื่องดื่ม เนื่องจากคนเราเรียนรู้และคุ้นเคยกับความเชื่อมโยงที่เฉพาะเจาะจง ระหว่างสีและการรับรส จากผลการทดลองเมื่อเห็นเยลลี่สีแดง ก็จะทำให้เรานึกถึงผลไม้ที่มีสีแดงเช่น แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่หรือแตงโม แล้วเราก็จะเอามาเทียบเคียงกับรสชาติที่เราได้รับจากลิ้น และประมวลผลออกมาครับ